ฝันเห็นหมอศัลยกรรม ฝันเห็นหมอศัลยกรรมหน้า จะมีคนไม่ดี จะมีคนไม่ดีมาจีบคุณ ช่วงนี้ให้ระวังหมาตายแมวตาย คุณมีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวทางไกล ท่านที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ช่วงนี้คุณมีปัญหา ต้องใช้เงินให้ประหยัดหน่อย คุณกำลังมีปัญหาเรื่องเงิน อาจจะโดนจดหมายทวงหนี้ คุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน จะมีเพศตรงข้ามมาจีบคุณแต่เป็นคนไม่ดี จะมีเพศตรงข้ามมาจีบคุณ แต่คนคนนี้ไม่ใช่คนดี เลขนำโชค 4 2 2 4 2 2 4 2 2 ฝันเห็นหมอศัลยกรรมเนี่ย ช่วงนี้คุณอะมีเสน่ห์ จะมีเพศตรงข้ามมาตามจีบอะแต่ว่าเป็นผู้ชายเจ้าชู้ไม่ใช่คนดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ